เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า ไม่ได้หายหน้าหายตาไปเป็นเวลา อ่า สองร้อยสิบหก ปีนะครับ ไปทำงานย้ายงานมานะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาอยู่ใน ro Story New Izlude Part ที่สองนะครับ ก็ดูภาพที่อัดไว้นะครับ แล้วก็พูดเลย ก็อาจจะตรงไม่ตรงบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เป็นสรุปคร่าวๆนะครับ โดยอันนี้ก็คือ quest ที่รับมาจากมิสเตอร์ฮันในตอนแรกครับ แต่ว่าเราไปทำ quest ของ เอ่อ Information Staff ก่อนนะครับ ก็คือยามข้างๆ โดย quest เนี่ยเขาก็จะให้เรากินน้ำผลไม้ที่เขาให้มา พอเรากินเสร็จแล้วเขาจะถามว่ารสชาติเป็นไงบ้างล่ะ มันเปรี้ยวอมหวานอร่อยดีใช่ไหม ถึงมันจะเพิ่มมากเพิ่มน้อย แต่มันก็คือการเพิ่มเลือดนะ แล้วก็ให้เลสเรามา สามสิบ ขวดนะครับ แล้วก็บอกว่า แล้วต่อจากนี้จะทำยังไงล่ะ แล้วก็บอกว่าฉันต้องการความช่วยเหลือบางอย่าง เขาบอกว่า อ่า ใช่แล้ว ถ้าต้องการความช่วยเหลือแล้วก็มันมีนี่แหละคือเหตุผลที่ เซียตูล่า academy อ่ะยังคงตั้งอยู่ ให้ไปที่นั่นซะ แล้วก็จะมีความช่วยเหลือ ส่วน Information Staff ก็จะขอแทรกแล้วบอกว่าขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้สถานที่แล้วก็สอบถามผมได้ ผมตอบได้ทุกอย่าง เป็น เอ็น พี ซี ที่จำเป็นนะครับ เวลาไปเมืองที่ไม่เคยรู้จักผมจะคุยกับมันประจำ ด้านขวานี่คือลูมินนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำ quest ตรงนี้ด้วยนะครับ สมัยก่อนนี่เวลาผมไปเมืองไหนครั้งแรกเนี่ยผมก็จะแบบหายามก่อนเลย เฮ้ย ร้านขายของอยู่ไหนวะ ของเต็มตัวเลย น้ำหนักเกินห้าสิบแล้ว เลสก็หมดอะไรก็หมด หายามเลยครับ เปิดหาตำแหน่ง Navigator ไปทู เอ่อ tool shop แล้วก็พวก ร้าน weapon shop อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือโต๊ะลงทะเบียนเรียนของสถาบันซิตูล่านะครับ โดยพนักงานคนนี้ก็จะรับลงทะเบียนให้เรา แล้วก็กรอกใบสมัครเสร็จเขาก็จะแจก item มาให้เป็นเลส พวกเลสวิ่ง เสื้อผ้านะครับ หน้าผม โดยหลักๆก็จะเป็น item ที่แจกใน training ground ของเซิร์ฟไทยในตอนนี้นะครับ ก็คือเสื้อเตเต ชุดไอ item set โนวิด เลสสามร้อยขวด แล้วก็ item ที่มีเพิ่มมาในตอนที่เป็นโรงเรียน Academy นะครับ ก็คือหมวก Setula Academy Hat นะครับ โดยคำอธิบายก็เขียนว่าเป็นหมวกเริ่มต้นของนักผจญภัยหน้าใหม่ รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าหมวกไก่อ่อน คุณสมบัติก็โอเคครับ บวกเลือด สิบห้า บวก เอส พี ห้า จำเป็นมากในตอนต้นเกมที่เรามีเลือดแค่ หกสิบ เลเวล หนึ่ง แต่นะครับ หมวกใบนี้มันมีการ์ด set combo กับการ์ด Little Poling นะครับ โดยการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มสถานะเพิ่มขึ้นไปอีก แล้ว quest ต่อมาก็คือ ร่วมกลุ่มกับ Eden Group นะครับ คุยกับเจ้าหน้าที่พิเศษของ Eden Group เป็นหัวเขียว หูเอล แต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันหัวเขียวตรงไหน <laughs> แต่งเสื้อแต่งชุดสีเขียวนะครับ และนี่ก็คือ Eden Group นะครับ ในของเซิร์ฟนอกเนี่ย เขาจะใช้ Eden Group ให้เป็นสถานที่นัดพบหลักนะครับ ในการตั้งห้องแชทต่างๆ ถ้าเป็นร้านค้าขายเนี่ยจะไปอยู่ที่พอนเทล่านะครับ การสมัคร Eden ก็คือคุยกับรามนะครับ รามนี่ก็คือคนหัวม่วงนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนอกเนี่ยก็คือการมาคุยครั้งแรกก็จะเป็นรับของสัมมนาคุณจากโรงเรียนเซตูล่านะครับ แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วกดสมัครไปซะเลย เลือกข้อสองนะครับ สมัครแล้วก็ขั้นตอนนี้ไม่ต้องพิมพ์ชื่อให้ตรงเป๊ะนะครับ พิมพ์มั่วๆไปก็ได้ แล้วก็ระบบก็จะกรอกชื่อเราไปเองในครั้งที่สอง มันเป็น quest นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปจริงจัง ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเป๊ะมาก เดี๋ยวใครใช้สัญลักษณ์พิเศษเนี่ยจะกดยากมาก เราก็จะได้ตา Eden Mark มานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม Eden โดยเขาจะบอกว่ากลุ่ม Eden เนี่ยจะสามารถทำ quest รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มได้ มีของ item support สวมใส่ต่างๆ รับไว้ไม่เสียหายครับ อ่า แล้วก็พอจบปุ๊บ เราก็จะเดินมาคุย นี่ตัวสัญลักษณ์ quest นะครับ เอ่อ late student นักเรียนที่มาสาย เขาจะบอกว่า ตอนนี้นะมันสายแล้ว ฉันจะต้องรีบไปพบศาสตราจารย์ที่ Great Hall ห้องโถงใหญ่นะครับ เราก็เดินเดินตรงขึ้นไปเลยนะครับ จะเป็นมีป้ายปักอยู่ว่า Great Hall นะครับ เราก็เดินเข้าไปแล้วก็คุยกับศาสตราจารย์มักกะนาเกา <laughs> ในเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาจะใช้เมืองพอนเทล่านะครับ เป็นเมืองหลักเมืองหลวงเลย ในการตั้งร้านค้าขายต่างๆ ส่วนใน Eden Group ก็จะเป็นพวกตั้งห้องแชทขายของเช่น ซื้อไอเทม .a ขายการ์ดเดวิลลิ่งซิปมาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟนอกเนี่ยมีจุดแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นๆอยู่ เฉพาะเซิร์ฟอินเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็คือถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นเนี่ยเวลาเราเปิดแผนที่นะครับ ในกดตัว V แล้วจะมีคำว่า map แล้วก็เปิด map ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นเลยอ่ะ มันก็จะมีตารางวาร์ปว่าเออพอนเทล่าวาร์ปไปปายอนมอลล็อกอันเบอร์ต้าได้ แล้วก็มอลล็อกก็จะวาร์ปไปอ่าพอนเทล่าได้ไปกิฟเฟนได้เออกิฟเฟนไม่ได้ไปปายอนได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เซิร์ฟนอกครับ เมืองเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองที่ไม่ต้องทำ quest เข้า จะวาร์ปมาได้แค่พอนเทล่าเท่านั้น แล้วพอนเทล่าก็จะวาร์ปไปทุก map ในโลกรูนมิดการ์ดปกติได้นะครับ เป็นเซิร์ฟที่แปลกก็คือจับทุกอย่างมายัดไว้เมืองหลวง แล้วก็รวมเป็นจุดเดียวเป็นจุดศูนย์กลางในการเดินทางค้าขายเลยนะครับ แล้วก็ตลาดมันค่อนข้างงงมาก ผมยอมรับว่างงสุดๆ มีที่เดียวที่รู้จักก็คือตลาดไม้ผีนะครับ <laughs> อ่า แล้วก็ศาสตราจารย์นะครับ อันนี้ชื่อว่าลิวโอดแมนนะครับ เขาจะบอกว่าอ่ายินดีกับนักเรียนต้อนรับนักเรียนใหม่ เรามีความยินดีในการอ่าฝึกสอนพวกนักเรียนใหม่อยู่เสมออะไรนี้ครับ แล้วก็บอกว่าไป ห้องฝึกสอนนะ อะไรอย่างนี้ก็คือเดินลงมาปั๊บเลี้ยวซ้ายไปห้องคลังอาวุธ armory นะครับ อันนี้คืออาชีพ genetic นะครับไอ้พวกร้อยเจ็ดสิบห้าโชว์เทพนะครับ ก็จะมายิง cast cannon โชว์ damage แรงๆอย่างนี้นะครับ อ่าจริงๆก็ไม่ใช่หรอกครับ มันคือ monster พิเศษนะครับ ที่จะไม่ตายก็คือคนตรงกลางเนี่ยก็คือคนสอนเรื่องธาตุไข่พวกนั้นเป็นธาตุไฟนะครับ เขาก็จะให้เราจิ้มก่อนแล้วก็มาคุยอีกครั้งหนึ่งเขาจะให้ buff ธาตุน้ำแล้วไปจิ้มอีกทีหนึ่งส่วนคนซ้ายนี่ครับ Adept Adventurer นะครับ เป็นผู้ฝึกสอนเรื่องเพชรระบบระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ เขาก็จะ warp เราเข้ามา พอ warp เราเข้ามาเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี สามตัว ตัวแรกก็คือตัว Adept เองเขาจะสอนเรื่องอสัตว์เลี้ยงต่างๆ อะไรอย่างนี้ครับวิธีการ แล้วก็มาคุยกับโปลิงโปลิงก็จะบอกว่า ตอนนี้นะสถานการณ์ที่เนี่ยย่ำแย่มากเลย ตั้งแต่มีเจ้าบอส Ghosting มาเนี่ย เราก็จะบอกว่าแล้วทำไมไม่จัดการมันล่ะ โปลิงบอกว่าโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก Ghosting เนี่ยเป็นระดับบอสเลยนะ เราไม่สามารถทำอะไรมันได้ นายอ่ะช่วยเอาแอปเปิล little little unripe apple ก็คือแอปเปิลเขียวไม่สุกลูกเล็กๆ ไปจับ little Poling มา พอเราจับมาได้เขาจะบอกว่าให้เราอ่ะ เอาไปเลี้ยงดูแลแล้วก็พาไปท่องโลกกว้างซะเราก็ตกลงแล้วก็ออกมาก็จะที่ก็จะได้ที่ฟักสัตว์เลี้ยงแล้วก็น้ำผลไม้มานะครับ ไว้ป้อน Little Poling ส่วนคนขวาเนี่ย Battle อ่า Battle Instructor ก็คือคนสอนฝึกสอนการต่อสู้นะครับ เขาจะให้ quest ฆ่า monster มาเช่น Lunatic อ่าโปโปลิงปูป้าจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ Lunatic เนี่ยเป็น monster แรกที่จะฆ่าได้หรือเปล่า อ่า มีหนอนเขียว Lunatic ตามลำดับนะครับ เราก็จะมาจิ้มให้ครบตามจำนวนที่เขาบอก แล้วเราก็จะส่ง quest หรือว่าบางคนจะเก็บจนเป็น job สิบเลยก็ได้ แล้วก็ไปส่ง quest เป็นอาชีพ แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง โดยโรงเรียนโรงเรียนนี้ก็ อ่า สิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ Butterfly Wing สีทองนะครับ จะสามารถ warp ไปเมืองไหนในรูนมิดการ์ดปกติได้ อ่า ก็คือเหมือนเป็นใบ warp ฟรีห้าใบนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ ที อาร์ โอ แล้วเนี่ย จะมีใบ warp ฟรีคาฟ้ายี่สิบใบ แล้วก็เปิดคลังอีกยี่สิบเอ้ยสามสิบใบ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟนอกเนี่ย จะให้ไฟอ่า Butterfly Wing สีทองมาห้าอัน เรียกได้ว่าใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> อันนี้ก็เป็น quest รับ quest จิ้ม Lunatic มานะครับ ก็ตอนนี้ก็จิ้มไปแล้วจำนวนสองตัว ตีให้ครบสิบตัวก็จะส่ง quest ได้ นี่หลังจากผมทำอัดคลิปนี้นี่ผมก็ไม่ได้แตะแรคมาเป็นเดือนแล้วนะครับ อันนี้อัดทิ้งเอาไว้ แล้วประเด็นคือก่อน quest จะเสร็จเนี่ย มันมีเรื่องครับ ดูครับ แหลกก็แหลก โอ้โหแจ็คพอตวิ่งหลบปุ๊บ เอาเชือกตะเกียบเลือดงานธนู ยิงไม่โดนวิ่งวิ่งวิ่งจะแหลกซีโอ้โห General วิ่งตามมาครับ move speed General นี้น่าจะอยู่ประมาณสองนะครับ ส่วนเราก็ หนึ่งจุดห้า โอ้โห มันแหลก มันแหลกตา โดนตีดอกเดียวนี่ล้มเลยครับ เอาละครับ ก็สำหรับ part สองนะครับ ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part สามนะครับว่าเรื่องราวในโรงเรียนจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ